ทันโลก EXPRESS ช่วงนี้ไปกันที่สวีเดนนะคะที่เตรียมจะส่งทหารไปที่ประเทศลัตเวียค่ะแล้วนี่ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของการส่งกองกำลังของสวีเดนไปต่างประเทศเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะคะนับตั้งแต่ที่เข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้ค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะคะรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศและกลาโหมของสวีเดนเป็นเจ้าภาพในการต้อนรับรัฐมนตรีกลาโหมของประเทศลัตเวียค่ะในการเยี่ยมชมฐานทัพทางของทหารทางตอนใต้ของประเทศแล้วก็เข้าร่วมชมการฝึกทหารพร้อมกับบอกว่าสวีเดนจะส่งทหาร 600 นายให้กับกองกำลังนาโต้ลัตเวียในช่วงต้นปีหน้าหรือว่าปี 2025 เพื่อเข้าไปมีส่วนร่วมกับกองกำลังภาคพื้นดินส่วนหน้าของนาโต้แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของกองพลน้อยในลัตเวียนะคะที่นำโดยแคนาดา ด้านรัฐมนตรีกลาโหมลัตเวียได้กล่าวระหว่างการเยือนฐานทัพสวีเดนค่ะโดยได้ขอบคุณสวีเดนที่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้แล้วก็ย้ำว่านี่ถือเป็นการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชาติพันธมิตรทั้งหมดและยังเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับภูมิภาคด้วยโดยสวีเดนนะคะได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะหลังจากที่รัสเซียเปิดฉากรุกรานยูเครนทำให้รัฐบาลสวีเดนต้องทบทวนนโยบายความมั่นคงแห่งชาติใหม่ ขณะที่สวีเดนนะคะใกล้ชิดกับนาโต้มากขึ้นช่วง 20 ปีที่ผ่านมาแต่ว่าการตัดสินใจเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้ก็ถือว่าเป็นจุดยืนนะคะเป็นการเปลี่ยนจุดยืนทางการทหารเป็นเวลากว่า 200 ปีโดยก่อนหน้านี้สวีเดนยืนหยัดในความเป็นกลางในช่วงเกิดสงครามมาโดยตลอด ส่วนความเคลื่อนไหวทางฝั่งของรัสเซียนะคะมีการเริ่มฝึกอดีตทหารค่ะเพื่อให้กลับคืนสู่สนามรบโดยมาราเป็นชายชาวรัสเซียนี่ก็ถือเป็นหนึ่งในอาสาสมัครนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่ต้องเข้ามาฝึกฝนในรอบเกือบ 20 ปีเมื่อวานนี้เขาพร้อมกับอาสาสมัครคนอื่นๆกำลังฝึกซ้อมอยู่ที่สนามฝึกในภูมิภาคครอฟ ทางด้านตอนใต้ของรัสเซียโดยฝึกการยิงปืนจากไรเฟิลนะคะอัตโนมัติแล้วก็จำลองการโจมตีของอาคาร ในช่วง 2 ปีครึ่งนะคะของการทำสงครามกับยูเครนรัสเซียเสนอเงินสูงสุด 1.9 ล้านรูเบิลหรือกว่า 6.6 แสนบาทหรือถึง 22 เท่านะคะของค่าจ้างรายเดือนโดยเฉลี่ยให้กับผู้ชายที่เตรียมจะเซ็นสัญญาเป็นอาสาสมัครในฐานะทหารอาชีพซึ่งนี่ก็สามารถดึงดูดผู้คนได้เป็นอย่างมากค่ะแล้วก็ถือเป็นสิ่งสำคัญต่อความสามารถของรัสเซียในการเสริมกำลังให้กับกองทัพในการสู้รบกับยูเครนที่เปิดฉากโจมตีตอบโต้กลับอย่างต่อเนื่อง ส่วนความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนเมื่อวานนี้เดินทางเยือนภูมิภาคซูมีซึ่งเป็นจุดที่ยูเครนเปิดปฏิบัติการโจมตีโต้กลับแบบสายฟ้าแลบครั้งใหญ่เข้าไปยังภูมิภาคเคิร์สของรัสเซีย โดยเกือบ 2 เดือนนะคะหลังจากปฏิบัติการนี้กองทหารยูเครนได้เข้าควบคุมพื้นที่บริเวณชายแดนรัสเซียแม้ว่าการรุกคืบจะช้าลงแล้วก็กองกำลังของมอสโกก็เริ่มตอบโต้แล้วทาง นี้ผู้นำยูเครนค่ะร่วมกับผู้บัญชาการ
Я хочу вам подякувати
ทหารสูงสุด
особисто за Курську операцію.
ขอบคุณทางด้านของกองพลจู่โจมทางอากาศที่
Всім командирам, сержантам, всім солдатам, вашим побратимам.
82 ที่ปกป้องดินแดน ของยูเครน อย่างไรก็ตามนะคะ แม้ ว่าการรุกคืบภูมิภาคบริเวณชายแดนรัสเซียจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วในช่วงแรกแต่ก็ไม่สามารถจะช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของรัสเซียในการรุกคืบทางตะวันออกของยูเครนได้มากนักเพราะว่ารัสเซียยังคงเปิดปฏิบัติการทางทหารต่อไปค่ะในพื้นที่ของยูเครน
Передайте, будь ласка.